ขอกราบเท้าสักครั้งหนึ่ง ขอกอดผมขอแค่นั้นเอง อยากรู้ว่าเขาสบายดีไหมแค่นั้นเองครับ ไม่ขออะไรขอทุกวันแม่เนี่ย ขอไปกราบสักครั้งหนึ่ง เหมือนพ่อแม่คนอื่น
บ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่ง ไปทางไหนล่ะจ๊ะพี่จ๋า
คุณเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
ค่ะนั่นแหละบ้าน
โอเคโอเคขอบคุณมากจ้ะพี่จ๋าครับมีลูกชายคนหนึ่งเขาเขาบอกให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ผมไปเช็คมาเขาบอกว่าแม่เขาอะชื่อจันทราทองเชื้อ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ที่บ้านนี้มีคนชื่อจันทราทองเชื้อไหมครับพี่ อ๋อพี่มีเบอร์เขาไหมอะ มี
ก็เบื้องต้นได้เบาะแสมาว่าแม่ของพี่บอยเนี่ยชื่อเล่นเขาชื่อแหม่ม ไม่รู้ว่าคนนี้จะใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวพอรับเสร็จปุ๊บแล้วเต้ยจะ เต้ยจะลองทำเป็นบอกว่า
ใช่เบอร์พี่แหม่ม
สวัสดีครับพี่แหม่มครับอะไรอย่างนี้นะ เผื่อถ้าถ้ามันใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือโอเคค่อยว่ากัน
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ
พี่แหม่มพี่แหม่มผมชื่อเต้ยนะครับ ผมโทรจากเพจอีเต้ยอีจันครับพี่แหม่ม
ว่า
พี่แหม่มคืออย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่าคือ
พี่แบบพี่แบบไหน
เอาไม่ใช่พี่แหม่มเหรอ
ชื่อจันทาทองเชื้อ
อ๋อพี่ชื่อจันทราทองเชื้อชื่อเล่นพี่ไม่ได้ชื่อแหม่มเหรอ
ไม่ได้ชื่อแหม่มค่ะ ชื่อตุ่มชื่อตุ่มชื่อเล็ก
อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับพี่พี่จันทราครับ
ค่ะ
คือคือผมอะทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับพี่แล้วทีเนี้ยมีมีผู้ชายคนนึงเขาส่งเรื่องมามาขอให้เต้ยเนี่ยช่วยตามหาคุณแม่ให้เขาหน่อยคุณแม่เขาเนี่ยอายุประมาณห้าสิบกว่าๆชื่อจันทราทองเชื้อ
โอ้ไม่ใช่ละมั้งคุณขาไม่ใช่
อ๋อ <laughs> คุณพี่เออไม่ใช่พี่แหม่มไม่เคยไปอยู่สุพรรณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วฉันก็มีลูกสาวคนเดียว
อืม อ๋อมีลูกสาวคนเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ด้วยเลยมีหลานแล้วด้วย
อ๋อ
คงไม่ใช่นะคุณค่ะ
โอเคโอเคพี่งั้นไม่ ก็คือตอนนี้มีอยู่สองเป้าละที่จะไปที่ดอนมะนาวก็คือเป้าของคุณยายที่ชื่อจันทราทองเชื้อแปดสิบกว่าๆนะแต่ว่าตอนนี้เสียชีวิตเดี๋ยวไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมจากทางนี้และก็สองก็คือป้าแอที่อยู่ดอนมะนาวเหมือนกันนะครับป้าแอเนี่ยเป็นเพื่อนของแม่พี่บอยนะครับไปลุ้นกันว่าจะได้คำตอบจากทางไหนหวยจะไปออกที่คนไหนไปกันเลย ตอนนี้อีเต้ยมาถึงที่อบต.ดอนมะนาวแล้วนะครับเป้าหมายที่สองของภารกิจการตามหาแม่ให้กับพี่บอยนะครับ เราจะต้องไปที่หมู่ที่สี่ครับ ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ ที่บ้านเลขที่หนึ่ง ครับเดี๋ยวลองไปถามเขาว่าหมู่สี่ไปทางไหนนะครับเดี๋ยวไปถึงหมู่สี่ปุ๊บอาจจะเข้าหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ถามหาบ้านเลขที่ เอ็ดนะครับเหมือนจะไม่มีใครอยู่นี่นี่นี่มีคนอยู่ คุณพี่สวัสดีครับ หนูรบกวนหน่อย เดี๋ยวก่อนนะใส่แมสแป๊บ จะถามว่าคุณพี่ว่าหมู่สี่ไปทางไหน
หมู่สี่เนี่ย ตรงเนี้ยคือหมู่สี่
อ๋อตรงนี้หมู่สี่เลย
ใช่ค่ะ พื้นที่หมู่สี่
บ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงไหน
บ้านผู้ใหญ่อยู่อ่าต้องไปซอยนี้ทำไมจะไปบ้านผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูจะไปถามหาบ้านเล็ก
พี่ให้เบอร์ได้ปะล่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์
เดี๋ยวรบกวนพี่หน่อยนะ
จ้า นั่งรอสักครู่
จ้า พี่สวัสดีครับ มาหาบ้านผู้ใหญ่ไผ่ หลังไหนอ่ะ ตอนนี้เหรอ โอเคโอเคหนูเดินไปได้ใช่ไหมครับเดินไปได้ใช่ไหมโอเค หลังใหญ่ๆหลังใหญ่ๆ สวัสดีครับผู้ใหญ่ไผ่ครับ สวัสดีจ้าผู้ใหญ่ไผ่อยู่ปะจ้า คือมิสซิลี มิสซิลีแหละบัดทีนี้ ผู้ใหญ่ไผ่ครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับพี่ผมมาหาผู้ใหญ่ไผ่แต่ว่าทีนี้เรียกแล้วไม่มีใคร แกอยู่บ้านไหมอ่ะ ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ
อืม ผู้ช่วยได้ไหม
ผู้ช่วยเหรอได้ได้ได้
ผู้ช่วย บ้านตรงมีคุ้มจากเนี่ย
คุ้มจากใช่ไหมครับพี่
เนี่ยตรงไปไม่ต้องเลี้ยวชนจากพอดีเลย
ชนจากพอดีเลย
นั่นน่ะบ้านผู้ช่วยอยู่นั่น
โอเคพี่ ได้ได้ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
หมู่สี่
เออปัจจุมีอันพี่น้องจือ
ครับหมู่สี่โอ
พาราดอน
เค
ทองเชื้อ
บอย
ทองเชื้อบอยเอี้ยมีญาติญาติทางเนี้ยเขามาตามหาอันคนจะจือนางจันทราทองเชื้อสมัยก่อนแก่นามสกุลทองเชื้อเอี้ย
ถ้าถ้าชื่อบอยอ่ะอายุสี่สิบ ประมาณอายุสี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่พี่ชายคนโต ของหนูนี่หกสิบแล้วนะคะ
โอ้โห
ชายคนโต <laughs>
ผู้ชายคนโต
ก็หนู เดี๋ยวนี้ห้าสิบห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
อืม
ป้าแอร์เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นเพื่อนแม่เคยทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้พอเราถามปุ๊บแม่อยู่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอก เขาไม่ยอมบอกแต่แฟนป้าแอร์ลุงเท่า เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเคยไปนอนไปกินอยู่ที่บ้านแม่ รู้ว่าอยู่ตรงไหน รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ พอเราจะถามปุ๊บเหมือนป้าเขาก็ไม่อยากให้บอกเหมือนแบบ เหมือนเรียกลุงก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยลุงก็เลยไม่ได้ตอบ
มีคนชื่อแอร์กับคนชื่อเท่าไหม
มีค่ะ
ฮะ
ในหมู่บ้านเนี้ยนะ
มีอยู่ห้า
อยู่หมู่ห้าใช่ไหม
พี่รู้จักไหมเขาอยู่ไหม
ใช่ รู้มี
ยังอยู่ไหม
ก็เขาชื่อเท่านี้มาขับรถสิบล้อให้บ้านพ่อผู้ใหญ่
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนครับลุงเท่า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เท่าอ่ะผู้ชายใช่ไหม
ครับ
ใช่
หัวโล้นๆหน่อย
ไม่รู้หนูไม่รู้
ไม่เหรอ
ไม่รู้
ลักษณะเขาเป็น
ไม่รู้หรอกก็ตาม
อ๋อ
ยังไง
เหรอ
เราจะเจอเขาได้ไหมครับเนี่ยตาเท่า
ต้องถ่ายรูปเลยเหรอคะ
ใช่
มีค่ะ
คนสวยก็ต้องถ่ายรูป
โถเธอทำไมถ่ายรูปป้าอย่างนี้ล่ะป้าไม่สวยลูก
<laughs> สวยอยู่แล้วมาคุยกันก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
ว่าว่าว่า
นี่คือเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังก่อนอันนี้พี่พินใช่ไหม
อืมอืม ใช่ค่ะ
โอเคพี่พินหนูอ่ะมาจาก อาเพจอีเต้ยอีจันหนูชื่อเต้ย
อืม
ทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
อืม ป้าเนี่ยคือเป็นน้องสาวพี่แอร์เขารู้อยู่เพราะว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้ เออคนชื่อแหม่มเนี่ยเออเขาอยู่บ้านหลังนู้นเขาก็เป็นเพื่อนกับพี่แอร์อยู่ตรงบ้านที่ว่ามีรั้วที่เข้ามามันจะอยู่จะอยู่จะอยู่ซ้ายมือใช่ปะ
เฮ้ย เขาเคยอยู่ที่นี่
ใครอยู่ที่เคยอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ตรงโค้งเข้ามา
พี่รู้จักเขาไหมคนที่ชื่อแหม่มเนี่ย
พี่แหม่มเมื่อก่อนนี้เคยรู้จักอยู่แต่ทีเนี้ยเขา แล้วเขาก็มีแฟนไปอยู่กรุงเทพนะเพราะว่าเพราะเขาเลิกกับกับกับแม่บอยอ่ะ
อืมอืม
เขาก็มีแฟนใหม่อยู่ที่กรุงเทพ เออเขาอยู่กรุงเทพแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนต้องถามลุงลุงเท่า
ลุงเท่าใช่ไหม
ลุงเท่าใช่เพราะว่า ลุงเท่าเขาไปขับรถกลับเออเออเพราะว่าตอนนี้เขามีแฟนอยู่ที่ไหนไม่รู้ตั้งแต่แฟนเขาตายเขามีแฟนใหม่แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้อันนี้พี่พี่แอร์หรือเปล่าครับ
นี่ค่ะกำลังพูดอยู่ค่ะ
อ๋อพี่แอร์พี่แอร์ผมชื่อเต้ยนะครับผมมาจากเพจอีเต้ยอีจันครับผมทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันจ้ะพี่แอร์
ผมยอมที่จะแลกทุกอย่าง เพื่อได้เจอแม่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมพี่แอร์
อ่าบอยบอยนี่เป็นลูกของแหม่มจันทรานะ
ใช่
ใช่ใช่รู้จักอยู่แต่แม่เขาขาดการติดต่อกับเราไปตั้งนานแล้วนะ
เหรอ
อ่าแล้วแต่เขาจะมีบ้านอยู่อยู่อุดร
บ้านอยู่อุดร
อยู่อำเภอเพ็ญค่ะบ้านดอนบากนะ
บ้านดอนหมาก
เดี๋ยวช้าๆพี่พี่ช้าๆเขาจะได้โจทย์
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
ช้าๆพี่
เอาเอา เอาเอาว่า
จ้าอยู่บ้านอะไรนะจ๊ะ
อ่า บ้านดอนบ้านดอนบาก
บ้านดอนบาก
บ้านดอนบาก
บากค่ะ
บากนะไม่ใช่
อ่า
บอใบไม้
หมากนะโอเคบะ
บากบากค่ะ
โอเค <laughs> อ่าอยู่หมู่อะไรจ๊ะ
อำเภอ อำเภอเพน
อำเภอเบญ
อำเภอเบน
เพนเพน
อ๋อเพนอำเภอเพน
ครับ
จังหวัดอุดรเหรอครับผม
ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าเป็นหมู่อะไรอะครับ
เอออันนี้ป้าก็จำไม่ได้นะ
อืม จำไม่ได้ใช่ไหม
แล้วล่าสุดเขาอยู่ที่ไหนก่อน
อ่า
เออล่าล่าสุดอะพี่ได้ติดต่อเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนล่ะครับ
จะแยก
แต่แต่นี่ติดต่อกันตั้งแต่ช่วงนานหลายปีแล้วนะ
จ้ะเอา
เขาก็ไปมีผัวอยู่เมืองนอกนะ
โอ้อยู่เมืองนอกเลยใช่ไหม
อ่าค่ะแต่บรรดาลูกใหม่เขาก็จะอยู่ที่อุดรญาติญาติ
ก็น้องพี่สะใภ้ตะควงไงเป็นพี่สะใภ้ของตะ
แต่บ้านแม่เขาจะอยู่
อืม
ควงตา
ขอนแก่นแต่เราไม่รู้แต่เขามีบ้านอยู่ที่อุดร
ตาที่ตายไปแล้วอ่ะ เออเขาเป็นเพื่อนกับแม่
อ๋อ
นะค่ะ
กับยายแอนี่แหละ
จ้ะพี่เออพี่พอจะรู้ชื่อจริงเขาไหมแหม่มจันทราเนี่ยเขาเขาชื่ออะไรเขาเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามหรือเปล่า
ก็ไม่ไม่ทราบนะแต่รู้แต่แมนแต่นามสกุลจันทา
เดี๋ยวนะ
นี่ไงจันทรา
เฮ้ย
จันทราไทยมัสสัต
ใช่เลยไหมสวัสดีครับ
ใครคะเนี่ย
ผมติดต่อจากอ่าเพจอีเต้ยอีจันนะครับอันนี้ใช่พี่แหม่มหรือเปล่าครับ ฮัลโหลสวัสดี
ไม่ใช่ค่ะอืม